สวัสดีครับ ผม Tansingle นะครับ วันนี้ก็ ไม่มีอะไรเยอะ พอดีผมได้ไปดู รายการใน YouTube ของ VRZO นะครับ แล้วเขาก็ได้ มีสปอตโฆษณาเกม ชื่อว่าเกม อะไรไม่รู้9อิมอะไรสักอย่างเนี่ย นี่แผ่น นี่แผ่นอยู่ตรงนี้แผ่นเกมเขาเพิ่งส่งมาให้ผมวันเนี้ยใช่วันนี้วัน ที่2 มิถุนา 2557ใช่เขาเพิ่งส่งมาให้ผมวันนี้ แต่ประเด็นมัน มีอยู่ว่า ได้แผ่นเกมมาแล้ว ได้แผ่นเกมมาแล้วก็จริง แต่ โน้ตบุ๊กผมมันเสีย มันพัง ผมอยากจะรู้ว่ามันเกิดจากสาเหตุอะไร คือโน้ตบุ๊กผม ชาร์จแบตเข้า แต่เปิดเครื่องไม่ติด อยากจะทราบว่ามันเกิดขึ้นเพราะอะไรครับ ชาร์จแบตเข้า แต่มันเปิดเครื่องไม่ติด ใช่มันชาร์จแบตเข้า ก่อนที่มันจะพังเนี่ย ถ้าเปิดเครื่องตามปกติเนี่ย เครื่องมันค้าง ตอนแรกก็เอาไปลง Windows ใหม่ ใช้ได้ไม่ถึง2 อาทิตย์ มันก็ค้างอีก พอไปถามเจ้าหน้าที่ถามผู้เชี่ยวชาญถามที่ร้านเขา เขาก็บอกว่าเครื่องมัน ประมวลผลช้าเกินไปต้องรอสักครู่ ผมรอเป็นชั่วโมง เครื่องก็ยังไม่มีปฏิกิริยาที่จะติดที่จะ เปิดขึ้นได้เลย ผมอยากจะทราบว่ามันเกิดขึ้นจากอะไร ผมอยากรู้ว่ามันเกิดขึ้นจากอะไร เพราะอะไร ผมอยากรู้ นี่ เรื่องผมก็ได้ไปถามหลายๆคน บางคนเขาก็บอกว่า ต้องเปลี่ยน Windows ใหม่ ผม ทั้งเดือนเนี่ยเลขเดือนที่แล้วทั้งเดือนเนี่ย ผมเปลี่ยนไปไม่รู้กี่ครั้งแล้ว ผมหมดไปหลายพันแล้วเนี่ย ใช่ แล้วก็ บางคนเขาก็บอกว่าต้องเปลี่ยนฮาร์ดดิสก์ใหม่ ผมก็ไม่รู้ว่าฮาร์ดดิสก์ราคาเท่าไหร่ ถ้าใคร รู้ว่าฮาร์ดดิสก์เนี่ยราคาเท่าไหร่ก็คอมเมนต์ด้านล่าง บอกมาได้นะครับ ใช่ ฮาร์ดดิสก์ราคาเท่าไหร่นะฮาร์ดดิสก์โน้ตบุ๊กนะโน้ตบุ๊กของย่อ โน้ตบุ๊กผมยี่ห้อ Acer Acer ใช่ Acer อยากรู้ว่าทำไม มันถึง ชอบค้าง เป็นเพราะอะไร อยากเล่นเกมเนี้ย9อิมเนี่ยรีบบอกรีบคอมเมนต์ผมได้เล่นเลย ใช่ ถ้าแบบว่าบอกรู้วิธีการแก้ไขเร็วบางทีอาจจะ cast เกม9อิมนี้ให้ดูด้วย ใช่ เป็นเกม เกี่ยวกับ ไอ้นู้ เกี่ยวกับยุทธจักรยุทธภพกำลังภายในเหมือนสำนักวัดเส้าหลินอะไรประมาณเนี้ยใช่ใช่ ผมก็ไม่ค่อยได้เล่นเกมอะไรอีกเลยตั้งแต่ FIFA Online 2 ปิดตัวลงเนี่ย ทำใจไม่ได้ตั้งแต่ FIFA Online ปิดตัวลง ถามว่าทำไมทำใจไม่ได้ทำใจเรื่องเวลผมไม่ซีเรียสอยู่แล้วที่ทำใจไม่ได้คือเรื่องเงินผมหมดไปเป็น หลายพันแล้วกับไอฟีฟ่าเนี่ย เดี๋ยวซื้อเดี๋ยวออนไลน์ซื้อตัวนักเตะ แบบไปเปิดการ์ดอะไรประมาณเนี้ยซื้อของอะไรประมาณเนี้ย ใช่ ก็เลยไม่เล่นอีกเลย ก็ได้ไปดู รายการ VRZO แล้วก็เห็นเขา มีสปอร์ตเป็นเกมเนี่ย ก็เลยน่าลองเล่นดูอ่ะน่าสนใจน่าจะสนุก ถ้าใครมีวิธีแบบว่าแก้ไขยังไงก็ ช่วยบอกผมด้วยนะครับ บายเจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณครับ